เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีวัยรุ่นชินโดทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคน ผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปหานี่เลยครับ จุดเกิดของสไตล์การต่อสู้ใหม่นะฮะ ซึ่งสไตล์การต่อสู้นี้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ประเภทลมนะฮะทุกคนครับนี่เลย ก็คือเรามี Real Coin เนี่ยต้องใช้ Real Coin สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่เราจะปลดล็อกไม่ได้นะทุกคน เราจะต้องไปตีบอสก่อน ซึ่งบอสเนี่ยมันอยู่เมืองโอบิลิสอันนี้เลยครับ เมืองที่สองนะทุกคน แล้วผมเนี่ยก็จะพาทุกคนวิ่งไปดูจุดเกิดของบอสกันนะครับ มาเลยฮะ เริ่มมาเลยเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยหาหลังคาสีแดงที่มีคัมภีร์ติดอยู่นะครับ ทุกคนครับ อ่า ไม่ว่าผมจะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะเน้นจุดจุดนั้นเป็นหลักเลยนะครับ ทุกคน ขึ้นที่สูงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก นี่ครับ เห็นต้นไม้ไหมขึ้นเลยครับ ไม่ต้องรอ เอา <laughs> นี่ มองหาก่อนนะทุกคน เห็นไหม ผมเจอละ หลังคาสีแดงมีคัมภีร์ติดอยู่แบบนี้ ก็ทำการบินไปเลยครับ นี่ ป๊าบ โอเค ปึ๊บ พอเราเจอหลังคาสีแดงที่มีคัมภีร์ติดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกคน ให้มาสะพานตรงนี้ครับ ออกมาสะพานตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็วิ่งลงข้างล่างตรงนี้มาครับ ปั๊บ แล้วทุกคนเนี่ยหันหน้าไปทางนู้นนะ ทุกคนจะเห็นคัมภีร์อะไรติดอยู่ตรงนั้นครับ ตอนมันสว่าง อันนี้มันมืดนะ เราก็เลยไม่เห็นนะครับ เห็นไหม เห็นลางๆยังครับ ทุกคนครับ อ่า อันนี้เลยครับ คัมภีร์ที่เราจะต้องมาเสกบอสในการตีเนาะ อ่า ขึ้นมาเลยครับ ปั๊บ นี่เลยทุกคน คัมภีร์มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมจะตีบอสให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันนะ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยน้องเขาส่งมาให้ผมเนี่ย น้องเขาตีคัมภีร์แล้วเก็บคัมภีร์มาแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่เขาบอกให้ผมกดปลดล็อกได้เลย ผมก็จะปลดล็อกเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน กดปลดล็อกไปเลยครับ นี่ผมจะรีวิวไปในตัวด้วยเลยนะ เฮ้ย ทุกคน สไตล์การต่อสู้นี้มันมีไอ้นี่อยู่บนหลังด้วยว่ะ เออ มันมีไอ้ไอ้แผ่นอันนี้อยู่บนหลังด้วยอะ อันอื่นไม่มีนะครับ อันอื่นมีแต่แบบสไตล์อย่างเดียวเนาะ เนี่ย ก็มีแต่แบบนี้ครับ แต่อันนี้เนี่ยมันมีสะพายอะไรด้วยก็ไม่รู้ แล้วท่ายืนก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ท่าตั้งการ์ดนะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่า ท่ายืนแบบเท่มากครับ มาฮะ เรามาตีบอสกันเลยครับ ป๊าบ เลือกมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวดูตีธรรมดาก่อนนะทุกคนครับ ตีธรรมดาจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็ skill Q ครับ skill Q จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน <laughs> นี่เหาะไปที่ไหนก็ได้โคตรเท่ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนครับ มา มาตีบอสกัน ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาคัมภีร์มาให้ทุกคนดูได้หรือเปล่านะครับ ว่าคัมภีร์เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่ เอ็ม วัน มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน มันจะต่อยเป็นลมแบบนี้ อ่า โอเค นี่ skill นี้เนี่ยก็ทำ damage ได้นะครับ เอาเออ มันจะเป็น damage รัวๆนะทุกคน นี่ตีบอส เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ เสียงเมื่อกี้มันเสียงไอ้นี่ปะ เสียงคาถาของไอ้กี้ไหมทุกคน เออ เสียงคาถาไอ้กี้โคตรหลอนเลยเมื่อกี้ มันเป็นเสียงหมาหอนใช่ปะ ได้ยินไหม ใครได้ยินไหม ยังหลอนเลยเมื่อกี้ เออ นี่ทุกคน skill Q อ่ะ ดีมาก คือสไตล์นี้เนี่ย น่าจะเอาไว้เคลื่อนที่ดีที่สุดนะครับ ใช่ เพราะมันพุ่งไกลมาก นี่ มันเป็นสไตล์เดียวที่แบบว่ามันมี item เสริมข้างหลังด้วยอ่ะ โคตรเท่ สไตล์อื่นไม่มีนะครับ เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละตั้งแต่เล่นมา นี่ไปเลย skill Q นี่นี่ทุกคนเห็นไหม เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย มันเสียงของใครกันแน่วะ เสียงหมาแหละ เออ เสียงหมา เป็นเสียงที่หลอนที่สุดในเกม ตายยากตายเย็นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาเซตตีบอสมาด้วย อ๋อทุกคนของผมเนี่ยมันจะเป็นแต่เสียงลมอย่างเดียวนะครับ หรือเปล่าวะ มันเสียงของใครกันแน่นะ <laughs> เดี๋ยวฟังใหม่นะทุกคนฟังใหม่นะครับ ฟังใหม่ อ๋อ น่าจะของเราแล้วแหละ ไปโทษไอ้กี้เฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะเนี่ย ตายนะ เอาดีๆ เออ มัวแต่พูดเกือบตายทุกคน สรุปแล้วคัมภีร์ก็ไม่ drop ให้ผมนะครับทุกคนครับ โอเค เรามาสรุปกันเลย ถ้าเราตีไม่ drop เราก็แค่ตีเรื่อยๆครับ แต่จะมี cooldown ห้านาทีเนาะ พอเราตีจนได้คัมภีร์มาแล้วใช่ไหมครับ มันถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีคัมภีร์เนี่ย มันปลดล็อกไม่ได้นะทุกคน มีแต่ real coin ก็ไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดโหมด นี่เห็นไหม มันมีสะพายนี่ด้วย ไปตรงจุดนู้นถึงไหมครับ ผมว่าไม่น่าถึงมันไกลเกินอะ โอ้เสียงโคตรหลอนเลย เฮ้ย เฮ้ย ถึงเฉย เอาดี วิไกลนะเนี่ย ไกลนะ ไกลไกลไกล สามารถใช้เคลื่อนที่ได้เลยครับ ดูนะทุกคน นี่ไปเลยครับ โอ้ เสียงเรานี่เอง ไปโทษไอ้กี้เฉยเลย เฮ้ย เดินทางดีเลยนะเนี่ย อืม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่เอาไว้เดินทางได้ แต่อันนี้เนี่ย เฮ้ย ก็ไม่ช้านะ มันก็ไม่ช้านะ ตีตีตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บม้วน ก็คล้ายๆกันหมดครับ ปั๊บปั๊บ โอเค อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ อย่างเท่ แต่เสียงโคตรหลอนเลย โอเคครับทุกคนครับ ก็คือว่าในการรีวิว แล้วก็วิธีในการหาเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปเลย อู้ โคตรเท่ เท่จัดจ้าเท่จัดจ้า